สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาประกาศนะครับตามหาและก็ รับซื้อเหรียญนะครับซึ่งเป็นสตางค์รูนะครับสยามรัฐ1สตางค์นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะให้ดูเหรียญที่มีราคาแพงกว่า ปกตินะครับแล้วก็เป็นราคาที่นักสะสมนะครับเล่นหากันจำนวนมากนะครับพร้อมกับประกาศตามหาอีกหนึ่งเหรียญนะครับถ้าใครนะครับพบเจอนะครับผมยินดีให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลของเหรียญที่ผมถืออยู่นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่นะครับนักสะสมเขาเล่นกันในราคาที่แพงกว่าปกตินะครับเป็นเหรียญอะไรยังไงนะครับใครที่มีรุ่นนี้ให้สังเกตตามที่ทาง Siam Channel ของเราแนะนำนะครับในส่วนของเหรียญ1สตางค์นี่นะครับจะมีในส่วนของอุณาโลมแบบนี้นะครับบางเหรียญนั้นจะมีรูบางเหรียญนั้นไม่มีรูนะครับถ้าเป็นรุ่นทองแดงแบบนี้นะครับถ้าไม่มีรูก็จะมีราคาอีกราคาหนึ่งในการรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับให้ท่านพลิกหลังนะครับตามที่แนะนำนะครับนี่ฮะ พลิกหลังกลับมานะครับในส่วนของเหรียญนะครับที่มีราคาแพงกว่านะครับปกตินะครับก็เขาดูกันที่จุดข้อสำคัญนะครับก็คือ ให้ท่านดูที่พศนะครับพศที่มีการเล่นหาก็คือ2464นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็จะราคาดีหน่อยนะครับดีกว่าพศอื่นๆนะครับแต่มีอีกหนึ่งนะครับพศ ที่ทางเรานะครับประกาศตามหา ถ้าใครเจอนะครับเรายินดีรับซื้อในราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ 10,000 บาทต่อเหรียญนะครับท่านจำเลขนะครับที่อยู่ตรงนี้ให้ดีๆนะครับเลขที่อยู่ตรงนี้ให้ดีๆนะครับถ้าเกิดว่านะครับเหรียญของคุณ เขียนคำว่า รอเรือจุด สอสลาจุดนะครับแล้วนะครับเลขที่ตามหลังนี้นะครับมีเลขอยู่3ตัวนะครับก็คือเลขแรกก็คือเลข1นะครับต่อมาเลข2นะครับ ขอไปครับนะครับเลข1นะครับต่อมาเลข3แล้วก็ต่อมาเลข2นะครับใครที่มีเหรียญรอสอ132นะครับเรายินดีประเมินราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่เหรียญละ 10,000 บาทเฉพาะรอสอ132เท่านั้นนะครับใครมีก็นะครับแอดไลน์ ID นะครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ